ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยวลงไปฮอดสงขลา
อ่า
ไปที่เมืองยาราขี่รถไฟไปหาปน
โอ้เดินสายหาปนจริงๆตัวนี้
คันมันมีคนหน่อยแต่เงินหลายข่อยปนอยู่
มันคือสลาดแต่ว่า
คันคนหลายข่อยบ่สู่ยันคนไตเขาไหลแทง
อย่างก็ไปหากินไก่เตี๋ยไปปนเอาอย่าง
ปนเอาฮอดกระป๋องแป้งฮอดกิ๊บปักผม ปนฮอดซุ้มกระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
โอ้ยโจรตายเอือตายอยากเดือกสันเนาะ
มันบ่มันตายคือตายอยากได้พอได้เนี่ย
สันตัวจังไปจังสัน
ปนดะเอียงขวงหนาบ่ได้ไม่จังสมเจ้าของฐานะเป็นโจรสมเกียรติเจ้าของซะเด้อ
เออ ห่วยเขาว่าสั่นก็ไปปนให้ในเพียงสัน
บอกมาครับเรื่องปนถนัดมากเขาว่ากินแปดเดือนก็ได้ปนหยังพอ
หญ้าม่อนข่อยหวกหวก
เอ้า ปนหยามันจะได้บ่มันเขาว่าเสียหยาเด้อเด้อ
นั่นละไปเสียหญ้าก็ไปขายหญ้าเดียวกันละ
อ่ากินใส่มึงเอ้ยมันเลยใส่เขาบอกว่าเป็นปนหยาพะนะ
มักปนมักขาเด้
มันก็ต้องแง่ที่ขั้นข้อมันต้นนั่นน่ะ เนี่ยฮอดใส่ล่ะ
ไว้
โอ้ยมันมาส่วนโมให้เว้ย
เจ้าอย่าเว้าน้ำดูหลาย
เจ้าก็จะว่าน้ำข่อยเจล่ำไปเลยที่เรา
ก็จะว่าข่อยท่าไงอีกแล้ว
บ่บ่เลยว่าแล้วคัน
ปนกระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
น้อย
เอาพัน กูพอใจแล้วล่ะ
เจ้าจะเบิ่งก่อนแนวนี้ กระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
มันว่าได้อยู่มันแกล้งข่อยซื่อๆแหม
สมกับตัวของข่อยเป็นโจรที่คนซา
อืม
พ่อไม่ถึงเวลาบ่ได้หาออกปนมันเก็บทองเกือบตายผู้ฟังเอ้ย
ห่วงตายแต่ป่นโลกก็พอสิแตกมันยังบ่หูจักอยู่
โอ้ยมียาแอนตาซินยังไม่ต้องกลัว เกิดดอกฮอนเก็บแข้งเก็บขา
เป็นโรคประดงต้น
โอ้ยมียาประดงเกณฑ์นครไม่ต้องยัน
โอ้
แม่นไปเอาหมอมากระบอเศร้ารกไปใด
อืม
ถึงเวลาเป็นไข่เก็บแอวบ่ค่อยบนขันในยางออกปนสาแล้วจังคอยเศร้า
อุ้ยโลกจะได้มาดื้อยาแต่ว่า
ขนาดกินบักข้าวบ่เคยปอกฮอดกระโป
เลือดเบิดหน่วย
ฮอดเปียกฮอดควน
มึงอย่ามาคุยมึงอย่ามาว่ากูเงือดไหลกูบ่เงือดดอก <laughs> ปอกข้าวหน่วยหน่อยเหมืองเนาะ
โอ้เจ้าบ่เข้าใจบักข้าวเขาปั๊มมาแกงยอดอ่อนๆมาช่อดอกมันน่ะ
ยอดเดียวร่วมกันได้หมอเดียวนั่น
เออมันหวานน่ะน่ะ
ว่าขอสดบวงหนึ่งหกหน่วยบนต้นแหม่
นั่นล่ะเว้าสู่ฟัง
ว่ากูระวังหน่วยบักใหญ่ที่สุด
เข้าใจได้ไหมเว้ย ย่างเขาดงไปเก็บเห็ดตั้งแต่เสือกันยังยาน
ย่านต้นเลี้ยวบางหนาจึงเฮ็ดเพิงท่ามนี่แหม่
โอ้ยหาขวมึงเอ้ยจะมาจ้างกูมาตีกะกักแล้วนี่แม่ ขึ้นคู่พันไปยิ่งสร้างพ่อไปถึงกลางทางก็เลยพ่อหมูไก่
นั่นละเคินว่าฟุกของจักเนี้ย
กับผมคือโจรใหญ่หากินแต่ลาบสร้างเลยบ่อยาก ฮอดลาบไก่
เอา มันมาแม่นหมองลงแหม
เอ้ยเอ้ อ
โอ้ ลมบะตองใบไว้โวกวิโว
ลมพัดตองใบไผ่โวกพี่โว
ลมบ้านตองใบโพโวกวิเวกโจกเจกน้ำล้นตอนฟ้ากังไม่เขื่อนวัง
จะล่ำก้อนข่อยไหมล่ะ
พอได้ก้อนเจ้าผลก้อนนี่
เอาเจ้าคือได้พอ
ก่อนมาล่ำแม่บุญเพ่งต้น ก่อนน้องเจ้าของบ่ดีห้องผู้อื่นมาอัดไถ่ ข้าพเจ้าคือโจรไงเคยกินแต่ลาบสร้างเลยบ่อยากขอลาบไก่เลย
ว่ามันลงได้กับบุญแล้วได้ล่ะ
ให้ละเขียนให้ก่อนล่ำก่อนเจ้าล่ำหัน
ว่าก็เช่นมันยืนยังไงอันตัวผู้เขียนก็ได้
อือ
การจีบสาวอันดับแรก
นั่น
ไหวฟอร์มจักหน่อย มาธรรมดาแต่ว่าอย่าเห็นหลายแต่ผู้สาวก็จะสิขี้เดียด เอาซ้ำพอดำพอดี
ซ้ำได้สิคำพอดำพอดีนั่นจื้อไว้ เอาคำพอดำพอดี
โอ้ยเขาก็ขั้นข้อตะกอนดอกจังไอนั่น ก็ใช่ไปเห็นหน้าผู้สาวอยู่เซ็กเลยเอ๊ะเอ๊ะ เขาเจ้าบ่เบาน้ำมิตรที่ย่างหนีเลย
มาสียางหนีป่ะ
เขาเจ้ายันวันนะลูกแปด
โอ้แมน
การจีบสาวต้องยกย่องเขาเจ้าไว้ก่อน
วางไหน
ห้าชนิดแบบพยานไหมพ่อแม่เพิ่นข้า
เออวางลองมึงดู เออ
นางเอ่ย
โอ้
จบจังเจ้างามจังเจ้าพ่อจากยุงแขนเข่าผ้าขวนป่อนไข่หน่วยมึงเด้มือขวาป่อนไข่อายมือซ้ายป่อนไข่นางมึงได้ลา
เว้าม่วนม่วนเนาะค่ะ
นั่น
โอ้ย
เห็นไหมล่ะ
บัตรสีเดเมียได้ย้อนเท่านี้นองแหล่เอ้ยโอ้ยขอบคุณเด้อพี่ที่กีบให้เด้อ
กูได้จีบไปพออยู่ที
กีบให้ไหมครับ
จีบไปคอยนั่นเดียว
นั่นนั่นว่าแตะไข่ไรบาทเห็นบ่
นี่หยัง อ้าวหาจีได้ก็สวยโอกาสย่ามมึงสิละเว้ย ตึกแห่ได้ป่ายังสิมันยัดใส่ของพื้นเขาก็ว่าพี่บ้าตัวละเว้ย ยังมายังก็แซ่บๆกับปากจะข้ามเขาดอก ล่างเถียงเก็บกลางให้ได้เด้อ อย่าไปซ่าเด็กหน่อยซุ่มนอนบ่เปลี่ยนเวียกเป็นงานดอกเสียพี่โลด ใจประสงค์ต่อใหม่จังได้แบกวนมาประสงค์ป่าในวังจังแตงดิ่งลงสอน ใจประสงค์หม่อนจังเก็บม่อนเข้ามาใส่ใจประสงค์ต้องใบพี่จังดันป่าใหม่มาหาลาแกนสมอนพี่แล้ว
แม่นอีหลีนั่นตีพ่อใหญ่
เฮียแตกเลยบ่พ่อใหญ่
เป็นอย่างคือเฮียหลายแถวพ่อใหญ่
เออห่อนในห่อนใน
เขาบ่แห้งยังมาจีบเล็กหน่อยอยู่ว่านี่แม่
อ๋อ เท่ากับเท่าแต่แขวบักแอวกันยังหนุ่มอยู่ตัวนาง เห็นว่าหูผ้าให้ขี่เล่บ่คือเขาเกิดได้สองสามปีหากเราคือคนเฒ่ามาเห็นเจ้าสาวงามอยากถามข่าวสงสารเบาซ้ำหน่อยข้างม่ำแขวบ่มีแน่เพียง โบราณเพิ่นยังว่าเลี้ยงสร้างเฒ่าขายง่ายได้กินคาตัวหลาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ่อยคาบ่มีได้เพิ่นว่า
อันนี้ก็สร้างมันมีง่ามันก็มีคานตัว อันคนเฮาตีเฒ่าแล้วตายไปจักเสียวไปเฮ็ดหยัง
กระดูกแรกให้กี่เกียมลองจริงๆโอ้ยมันมาจังได๋ไปจังสิวะ
ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จังว่าหน่อยสิเป็นเมื่อบ้านบ่
โอ้ยมันลมมาจอดเดี๋ยวเนี่ยนี่แม่
บ่เอาขอทาดบ่ไปฝังบ่กระดูกห้าขวย
นี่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 
เฮ้ย มันมาได้จังไดปะ
นี่ไปหาแหลกขึ้นไป
ฮะ
เถ่าพ่อแห้งแกสมาหาว่าน้ำเล็กๆน้อยๆ
เออ
ลูกหลานเขาอยากอาย
เออ
เจ้ามันเกแล้ว
พี่
เบิ่งสังขารเจ้าของได้ไหม
นอ
เขาพ่อสิเขาวัดเขาว่าแล้ว
เออ
พิจารณาตนเองได้แล้ว
นั่นน่ะ
เขาใกล้ฟังนางใกล้หวยแล้ว
พี่
เบิ่งหนังตาซ้ำแขนเนี่ย
หัวละ
เขาพ่อตายแล้ว
เออ
พ่อสั่งกันนี้ไปหาเรื่องง้วนกล้วยลูกคุณอ่ะ
โอ้
ว่าเจ้าจ้อยเลยลูกสาวเจ้าของมันมาทอนี่ตีชัดอ่ะ
พูดแล้วล่ะ
เว่ายังบ้างอายุหุ่นหุ่นห้างฝั่งเดียวกันได้ไหม
น้อง
ถ้าจะมีนั่งน้ำมันนี่สิวางไหนล่ะ
จักแล้ว
เราดีกันแล้วก็เดีย
น้อง
คิดเห็นใจเราไหม
เออ
หนีรถเขาเขาไป
นั่นน่ะ
รถไปก็สิใส่งาน
ที่
มาทางไหนมาน่ะ
หัวจักแล้ว
เฮ้ยตัวนี้มาแต่ไส
มัดปกไปขมาแบบ
กูจิตบแต่หูได้ล่ะ
เอ้า ตบเขาเห็นหยัง
เบิ่งหน้าได้ไหมมันเซียวพอที่มาหยอกกูเล่นมานั่นโอ้ก็ถามมันดีๆบ่ได้ยินหมอมาทะลึ่งว่าหั่นน่ะ อุตส่าห์ถามดีๆมาแต่ไสเลยเฮ้ยมาแต่ไสพิษแมงอยู่นี่แม่
ห่วย
ยังมาคนหมู่จักกันว่าคือซวยแต่หมอนี่แม่
ខ្មែរមានគួយ
เอาแม่มันก็กุยลงมาอาบน้ำบางทีล่ะ
เตงมาបានថាចុះទេ
โอ้ท่าเตะบ่ สัตว์ฟาร์มแกบาดเด้
เอาพวกนี้ฮะนี่ เอ๊ น้องเจ้ามาตีเขาเด้อ
คนบ่มีมารยาทเอ้ย
เออ
เจ้าจะมาบอกเด้อเจ้าบ่รู้เรื่องรู้เล่า
อันธพาลไง
อันตรพานนี่หยัง
เลี้ยวมาตีเขาว่านี่แม่
กะตีตัวมันทะลึ่งข่อยมาว่ากับข่อยก่อนน่ะ
คุยกันดีๆเมียง
คุยพี่บ้าบ่ ผู้ใดก็ยินหมดคนถามว่าเฮ้ยตัวนี้มาแต่ไสมันตอบว่าจังไดมาแต่ไสผิดไหมมึงที่ข้าพเจ้าเชียดบ่เอาสตาร์ตีไอ้
ข่อย อันนี้ก็จักไม่ยังฟังคำข้างเดียว
แม่นบ่เรา
เสื้อควบน้องไว้พะโล
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เพิ่นมาอีก
บ่เล่นเล่นกับพี่น้องตระกูลบึกติ
โอ้ย
ไม่ยังกันไม่ยังกันเดี๋ยวนี้
ปีนเผาจากบาทเดี๋ยวบ่เคยเห็นแต่คนตีกัน
กูว่าแล้วไม่ต้องทะเลาะกันจากมือหนึ่งกูว่าแล้วกูผิดเลยเห็นบ่ล่ะ
สร้าง
ห่วงงานกันมาจากปีแล้ว
หลายปีเนี่ย
กินข้าวหม้อเดียวกันไปเมืองนอกเมืองหน้ากันไปนับกัน
ไปด้วยกัน
ทะเลาะกันพวกข้าต้มสูสามคนนี่ละ
นี่ละ
เอ้าเจ้าจุกจิกไงน่ะยันนิ่งนองนี่ละ
มันมันสามคนนี่หาทางบังมึงเอ้ย
บ่สามคนมีสามคนได้อีกกูเลย
ที่สี่คนนี้เลยนี่
คนที่สี่หนึ่งสองสามสี่นพดลนี่บ่ เอ้ามันมาแต่ไหนอีกอ่ะ
เอา
มันคือหลายแจกมาเถอะ
ลองลองลองถามมึงเดี๋ยวคอยจะไปดักทั้งนั้น
ไปดักมันไม่รถพี่
เกิดเรื่องเด้อบ้านนี้ข่อยบ่น่าพามาเลยไปดักละบ้านนี้เฮา เอาเด้อบ้านนี้
เสียคอบ่ตกละท่าเว้ยมึงอ่ะเล่นกับไผบ่เล่นมาเล่นกับนิ้งหนองบักกัดบ่ว่างซะ
กอดกอด
โอ้กอดไม่ไอ้
อย่าวู่ว่ามเอา
บ่บูว่าบ่ได้คนมาเว้าทะลึ่งแบบไหนเอา
อดว่าค่อยๆเนี่ยนะว่าก็ไปเนี่ย
คนเครียดเอาคนมาด่ากันเอา
เครียดเครียดผู้อื่นที่เราว่าก็ไปเนี่ยนี่
เครียดไปหมดแล้วมันบ่ทะลึ่งไหม
ตัวว่าก็ไผเด้อนี่
บอกกับอ้ายนั่นล่ะ
เห็นได้เป็นหัวรักหัวต่อไปได้ว่าซุ่มหาหมูนี่
บ่ได้เห็นเป็นหัวละหัวกอนหัวล้านหัวเขือเก่าเลย
ขีบสนิทซะเนาะ บอกให้ใจเย็นๆอย่าวู่อย่าว่าม
มันเครียดมันสูน
โมโหนี่ผ้าโตตกต่ำ
โอ้ยตกให้มันตายโลกกันละตั้งนี่เสือ
ต่ำบักปอบมึงบอกมันตัง ห่วย มันเป็นยังไงลองเบาให้อายฟังเบิ่งคักๆมันดูเอามันเป็นอย่างไรแรงมัน
มันเป็นตะเคียดเถอะดิพี่ผมถามมันว่าเฮ้ยตัวนี้มาแตะใสซ้ำนี้
ขมัดโมปีขมา
มาแตะใสพี่แม่บ่บ่คือซวยบ่เอา
ខ្មែរមានគួយមក
แม่มันก็คุย
ទេខ្មែរបានថាចុះទេមក
โอ้ยโอ้ย
อย่าหลอกอย่าหลอก พอพอพอใส่พอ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 พี่พอ
ท่านิกา
พระกา
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผาป่าเพิ่นมาแล้วต้อนรับเพิ่นได้ไหมเอาแค้นมาเป่าฉลองผาป่า
แห่ผาป้าเขา
แห่ผาป่าเขา ก็ยังบอก
ว่ามันจะบ่ได้เสียเงินไปมาสวยก็ได้เอาพอน้ำซะนะ
คนเฮาผิดกันหักกันกัน
บาทเดียว เป็นตะลุ่ย
เดี๋ยวหยอกละ
หยอกอีพออยู่ที
ซอง
ซ่องสิ่งที่บ่แห้งเอาละ
เอาไปสีทิมยังอุ้ย
เอาเงินห้าร้อยขึ้นนั่นตัวใส่ซ่องแต่ว่าห้าร้อยสิข่อยมากินขวากุจีกับฉี่บอกให้จูบนี่บอก
อย่าว่าแห้งจากไอ้ฝรั่งเขา
ใส่ฝรั่ง
นั่นนี่
โอ้สวัสดี
วิฝรั่งจะได้บ่คือว่าบ้านเฮาสัตว์แท้
มาอยู่ไทยโดนโอนสัญชาติแล้วพี่
ซอง
นำกันกับแท็กซี่
บาทเดียวนี่
คนละห้าสิบตังค์
ฝรั่งขี่ที่
อเมริกันแค่มันดีแล้วได้คนละห้าสิบตังค์อ่ะบุญหัวตัวบ่ออกผู้ละสลึงอ่ะ
เอาลูกเต้าเราเคยแทนที่สิได้กินลาบงัวขัวไก่
นั่น
จังใดจังขัวแมงกินูนขัวกุดจี้
ฝรั่งจมก็เป็น
บ้านคอยบ่เคยกิน
สิกินหยังสั่น
กินปลาแดก
ฝรั่งก็กินปลาแดกวะ
ว้ย